อ่ะเราเราก็อยู่กันมาจนถึงเวลาสี่ทุ่มตามกำหนด
ใช่ตามกำ
ตามกำหนดที่เรานัดกันไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะถูกค่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ให้แชร์ว่าได้อะไรบ้างวันนี้
ได้ค่ะ
ได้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 ปิดปิดปิดก่อนได้เยอะๆนะวันนี้ได้เยอะนะ
คือ
ได้เยอะค่ะพี่หน่อยก่อนก็ได้นะคะ
อืมพี่สาลี่เหรอให้พี่สาลี่แชร์ก่อนเหรอ
ค่ะ ขอให้พี่สาลี
อ๋อ
ค่ะพี่สาลี
อ๋อค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณครูซาร่ามากๆเลยเพราะว่าปกติแล้วก็ไม่เคยได้ไม่ได้เคยได้เรียนในใน CapCut <laughs> เพิ่งครั้งแรกก็เข้าใจมากขึ้นเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะ
พี่สาลี่มีพื้นฐานมาจาก KineMaster อยู่แล้วด้วยแหละมีบ้างแล้วเนาะ
อ่าค่ะมีบ้างแล้วพอพอจะเข้าใจบ้าง
อืมคราวนี้ได้ดึงได้ดึงวิชาความรู้เก่าๆได้เอามาใช้แล้ว
อืม
ถ้าเรามีไอเนี้ยค่ะเมนูมันอะเมนูแต่ละเมนูอะกรรไกรใช้ตัดต่อแน่นอนเสียงตัวโน้ตเนี่ยเอาไว้ใช้ใส่เสียงแน่นอนและคำว่าสติกเกอร์มันก็คือใส่สติกเกอร์นั่นแหละไอตัวรูปถังขยะก็คือทิ้งอะไรไม่เอาก็ทิ้ง
อืม อืม ไอเนี้ยอันเนี้ยแบ่งฉากเนี่ยก็ยังก็ยังไม่เข้าใจ
แบ่งฉากก็คือการตัด
อืม
การนึกง่ายๆคือการตัดการหั่นซอยเป็นท่อนๆเหมือนไม้ไผ่มันยาวๆใช่ไหมเราจะเอาแค่บางส่วนแล้วก็หั่นหั่นหั่นส่วนไหนไม่เอาทิ้งไปอีตรงกลางที่เราพูดผิดเออเอออาอาพูดผิดไอกับแอมก็ตัดแล้วก็เอาทิ้งไปเนี่ย
อืม อืม อืมอืม อืม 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 อืม
ช่วง dead air dead air ที่แบบเออหรือเว้นเว้นช่วงเงียบนานเกินไปก็ตัดทิ้งที่เขาที่เขาเอามืออาชีพเขาก็หั่นหั่นนี่แหละเขาจะหั่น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 แล้วก็ขยายให้มันกว้างๆแล้วก็ค่อยฟังแล้วก็ทิ้งฟังแล้วก็ทิ้งอย่างนี้แหละ
ค่ะ อืม
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันอ่า
เวลา
time เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้อะไรนะเดี๋ยวอ่าที่เราเรียนกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะใส่เป็นตัวหนังสือวิ่งขึ้นเป็นอ่าขึ้นเขาเรียกเหมือนกำหนดเวลาก็ได้เหมือนกันใช่ไหมเหมือน TikTok ใช่ไหมอันเนี้ย
ง่ายกว่า TikTok แล้วก็สอนไปเมื่อเมื่อวานก่อนเนาะ Day สามอ่ะ
อันเนี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อเมื่อ Day สามเราใส่ใส่ตัวอักษรช่วงท้ายๆไปไล่ฟังย้อนหลังได้นะคะ
อืม
Day สามอยู่ในโครงการนะคะอยู่ในกลุ่มโครงการสอนเพื่อนใช้สื่อโซเชียล
ไป เดี๋ยวนะขอจดแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูพาไปดูหน้าจอ หน้านี้ค่ะ เนี่ยเป็นเป็น Facebook กลุ่มนะคะ กลุ่มสาธารณะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ พาลูกพาหลานมาดูด้วยก็ได้ค่ะ ที่ครูซาร่าสอนไว้ตั้งแต่ day หนึ่งเลยเนี่ย
อ๋อตัดต่อ
อ่าแต่มันจะนานหน่อยนะ มันจะนานหน่อยก็เลื่อนๆดูค่ะว่าช่วงไหน
อืม
ช่วงไหน ที่เนี่ยที่มันตรงกับ
โครงการ โครงโครงการอะไรนะคะ
สอนเพื่อนใช้สื่อโซเชียล โครงการสอนเพื่อนใช้สื่อโซเชียล เก้าสิบเก้า คน นี่จะสอนฟรีแค่ เก้าสิบเก้า คนนะ เดี๋ยวครบ เก้าสิบเก้า คนนะจะเก็บตังค์แล้วนะ
โครงการสอนเพื่อน เพื่อ
สอนเพื่อนใช้สื่อโซเชียล สอนทุกอย่างอ่ะ ใครใช้ไลน์ไม่เป็นก็มาถามได้นะ ใครใช้ Facebook ไม่เป็น ใช้เพจไม่เป็น โพสต์ล่วงหน้ายังไง ไปดู Facebook คุณภาพดีไม่ดี มีตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวเพจแดงแจ๋เป็นยังไงเนี่ยของครูซาร่าเองนี่แหละ
ขอบคุณมากๆขอบคุณครูซาร่ามากๆได้ความรู้มากๆเลยขอบคุณมากเลย
ได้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 
นะ ขอให้ธุรกิจออนไลน์ประสบความสำเร็จแล้วก็รวยๆเฮงๆนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วย
โครงการนี้ที่ที่ครูซาร่าคิดขึ้นมาเนี่ย
อืม
นึกในใจว่าเฮ้ยเราต้องให้ เราต้องช่วยเหลือคนที่เขายังใช้สื่อไม่เป็นมีอีกเยอะมาก
อืม
พอพอคิดขึ้นมาปุ๊บก็ทำปั๊บ
ใช่มีเยอะมาก
อืมพอทำปั๊บปุ๊บนะ
อืม
เพราะว่า สุขภาพรู้สึกว่าตัวเองเฮ้ยเดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นไอก็ไม่หายสักที
อืม
แล้วก็อยู่เท้าบวมเท้าบวมมาเป็นเดือนนะ
อืม
ข้างซ้ายบวมแต่ไม่มากแต่ใส่รองเท้าแล้วคับข้างหนึ่งอีกข้างซ้ายคับ
อืม อืม
ข้างขวาปกติเฮ้ย
อืมอืม
เราเป็นอะไรแล้วจะไปตรวจสุขภาพเขาก็ไม่ให้ตรวจเขาก็ไล่ไปตรวจโควิดเขาเห็นว่าไอ นั่นแหละ
อืมอืม
ก็เลยอุทิศเราต้องให้เราต้องช่วยเหลือคนเพื่อเพื่อให้ตัวเองเนี่ย สุขภาพดีแล้วปา ก็ก็นั่งสมาธิแล้วก็สั่งจิตว่าฉันสุขภาพดี ฉันสุขภาพดีฉันหายแล้วเอ่อเรื่องหูเรื่องหูเนี่ยสั่งได้แล้วนะเวลาหูช็อตมาวันนี้ช็อตหนักมากสองสามวันช็อตหนักมากพอมันช็อตปุ๊บ
อืม อืม
ฉันหายแล้วหูฉันหายช็อตแล้วหูฉันไม่ได้ยินมันเลยฉันไม่ได้ยินมันเลยแล้วมันก็เงียบไปเลยนะสั่งปุ๊บหายหายปั๊บ
มันคืออะไรช็อตได้ยังไงอะคะ
หมอบอกว่าเป็นปลายประสาทหูเสื่อมเป็นมาตั้งแต่โควิดแล้วค่ะมาพร้อมโควิดเลยแล้ว
อ๋อ
ก็คิดว่ามันไม่เป็นอะไรมันเหมือนจักจั่นร้องเหมือน เหมือนคนมาออกเหล็กแล้วมันดังแป๊บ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 แต่ว่ามันจะดัง ไม่ตลอดบางทีก็ดังบางทีก็ไม่ดัง ก็ปล่อยมันไปเพราะว่าช่วงนั้นไม่กล้าไปโรงพยาบาลกลัว
อืม
กลัวโรคระบาด ก็ปล่อยมาจนเนี่ยปีที่สามแล้วทีนี้มันเป็นช่วง ช่วงที่แบบปวดมากมันไม่ปวดแต่มันรำคาญมากมันดังไปถึงทั้งสมองเลยมันดังแบบ ล้าวไปทั้งครึ่งครึ่งหัวเลยก็เลยไปโรงพยาบาล มาหาหมอหูโดยตรงเขาก็วัด วัดการได้ยินทดสอบการได้ยินเขาก็บอกว่ามันเป็นอาการของปลายประสาทหูเริ่มเสื่อมแต่ว่าหมอจะบอกนะคะว่ามันรักษาได้ยากมากเขาว่างี้
อืม
มันรักษาได้ยากมากเอาวิตามินไปกินนะให้เลือดไปเลี้ยงในส่วนนั้นน่ะ ให้ให้ให้ดีขึ้นให้เลือดไปเลี้ยงส่วนนั้นให้มากขึ้นแล้วก็ กินยาอีกหกเดือนมาเจอกัน <laughs> กินยาหกเดือนให้ยามาเป็นหอบเลย แล้ว แล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่ง หมอบอกว่า อ่ามันจะมีวิธีการอย่างนี้นะให้เรา คิดซะว่ามันไม่อยู่กับเรา ให้คิดซะว่าอ่าเราไม่ได้ยินมันอันนี้หมออายุสามสิบปลายๆนะหมอน่าจะประมาณสามห้าสามหกยังไม่แก่เลยนะเขาแนะนำวิธีนี้ขึ้นมาแต่ฟังปุ๊บ get เลย ฟังปุ๊บ get get ยังไงก็คือเราฟังเรื่องของอาจารย์บัณฑิตสอนเรื่องอ่าเรื่องสั่งจิตเรื่อง magic อะ The Magic ของหนังสือที่โค้ชวัฒนาเขาก็เป็นศิษย์อาจารย์บัณฑิตเขาให้อ่านมันจะมีเรื่องสุขภาพเรื่องของกำหนดชะตาชีวิตตัวเองเรากำหนดได้เราสั่งได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเหมือน The Magic ที่อาจารย์บัณฑิตก็เคยสอนนั่นแหละ เราก็เลยนั่งสมาธิแล้วก็ สั่งมันว่าฉันหายแล้ว หูฉันสุขภาพดีหูฉันหายเป็นปกติแล้ว สั่งได้พอมันดังมากๆหลับตาปุ๊บ สั่งเงียบเลย เงียบเลยแต่เดี๋ยวมันก็มาใหม่ เดี๋ยวมันก็มาใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอให้สุขภาพดี
วันนี้ตรวจสุขภาพมาคุณหมอก็ชม
ใช่ก็ขอให้บุญกุศลที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆ ในครั้งนี้เนาะก็ขอให้ครูซาร่า หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งหมดเลยแล้วก็ขอให้ ครอบครัวมีความสุขด้วยขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจด้วยนะคะ ให้สมกับที่เราตั้งใจคิดดีทำดีก็ขอบคุณมากๆนะที่ที่ได้มาให้วิชาความรู้เนาะเพื่อนๆก็ขออนุโมทนาบุญด้วย ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ อ่าพี่หน่อยเชิญค่ะ
ว่าพี่หน่อยก็ขอขอบพระคุณคุณครูซาร่าเนาะโค้ชซาร่าที่ได้มาสอนพวกเราในวันนี้วันนี้ในรอบสามปีที่พี่หน่อยอยู่ในโลกออนไลน์มาแต่พี่หน่อยก็เข้าไปเข้าไปเรียนตรงโน้นทีตรงนี้ทีแต่ไม่ได้อะไรกลับมาซักอย่างคือ
เรียนเสียตังค์ปะเนี่ย อืม
อ่าไม่ได้เสียแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้อะไรกลับมา
อืม อืม
ครับ ลูกก็บอกว่าอ่าแม่แม่เรียนออนไลน์แม่เรียนตัดโน่นตัดนี่คลิปโน่นคลิปนี่แม่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยเหรอพอ TikTok เอาละลูกก็ทำให้เหมือนที่ครูซาร่าบอกว่าที่พลอยสุตาภาเป็นของลูกสาวนะคะ
อืม
<laughs> ส่งไปให้ลูกสาวทำไปทำอะไรไม่เป็นสักอย่างแต่วันนี้นะคะทั้งๆที่วันนี้ไม่มีความพร้อมยุ่งทุกอย่างเลยนี่น้ำท่ายังไม่ได้อาบกินข้าวแล้วก็รีบเข้ามาดูโค้ชซาร่าเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ความมุ่งมั่นเนาะยุงก็เยอะวันนี้เขาก็มาฉีดยุงทั้งเหม็นควันยุงอะไรต่างๆเนาะน้ำท่า
อืม
ข้าวกับกล้วยไปกล้วยใบหนึ่งกับข้าวเหนียวนะคะพอมา พอมาเผอิญว่าลูกทิ้งโทรศัพท์ไปสองเครื่องเนาะมีเครื่องของลูกลูกเขาได้เครื่องใหม่เขาเครื่องเก่ามาแล้วเขาก็โดดของเขาเยอะแยะเลยปรากฏว่ามี
อืม
<chuckles>
CapCut ด้วย
<laughs> ใช้ของลูกแอบใช้ของลูกอันเนี้ย
โอ้ทีนี้อ่าตัวนี้ลูกบอกว่าให้เราใช้เต็มที่เลยเพราะว่าลูกได้เครื่องใหม่แล้ว
อืม <giggles>
อ๋อดีจังดีจังโอ้เป็นโอกาสที่ดีเห็นไหม
พอพอพอได้สองเครื่องปุ๊บแล้วก็เพิ่งมาทำเป็นครั้งแรกในชีวิต
อืม
อื
อืม
ม
ทำได้แบบแบบเนื้องานที่มันยากมันยากนะคะแบบนี้ครูก็ว่ามันยากแต่ครูสามารถที่จะทำได้แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เต็มร้อยแต่ครูว่าวันนี้น่าจะประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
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 แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อย่าคิดว่ามันยากจะบอกเคล็ดลับให้อย่าคิดว่ามันยากมันเป็นเพียงแค่เรายังไม่รู้
โอ้
อืม
อืม
ค่ะค่ะขอ
พอรู้แล้วไม่มีอะไรยากเลยอ๋ออย่างนี้
เออ โอ้
แค่เนี้ยเหรอแค่เนี้ย
อะไรนะ ขอเปลี่ยนคำพูดหรือว่าเออตรงนี้ฉันไม่ได้พูดเนาะ
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ได้
<laughs>
เพียงแต่ว่าฉันยังไม่ได้ลงมือทำฉันยังไม่
แค่ไม่รู้
ฉันยังไม่รู้
แล้วอืมและห้ามห้ามว่าตัวเองว่าโง่
ที่ฉัน อ๋อ
ช้าสมองช้าห้ามว่าเด็ดขาด
โอ้ยมิน่าครูว่าประจำแหละ
ห้ามว่าเด็ดขาดแล้วมันก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นน่ะ
โอ้ โอ้มิน่า
บอกว่า
<chuckles>
เฮ้ยเราแค่ยังไม่รู้เท่านั้นเดี๋ยวเรารู้เราก็
เพื่อน
อืม
ทำได้
พอเพื่อนเขาบอกเขาทำได้วัยเดียวกันเราก็จะบอกว่าเฮ้ยฉันไม่เก่งเหมือนเธอว่าฉันแบบสมองมันไม่เออ
นั่นไง
พูดแต่แบบ
ไม่เปรียบ
นาน โอ้โห
<chuckles>
ไม่ไม่ไม่เปรียบกับใครไม่เปรียบกับใคร
โอเค ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ ก็
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณคุณโคซาร่าเนาะ
อืม
ที่เข้าใจ
ดีใจมากเลยที่ทำให้ เอ่อจุดประกายเนาะต่อไปพี่หน่อยก็จะทำคลิปเก่งพี่สาลี่ก็จะทำคลิปเก่งแล้วก็เอามาโชว์กันใน TikTok นะคะและส่งการบ้านมาที่คอมเมนต์ในกลุ่ม
อืม
Facebook เนาะจะได้เข้าไปดูแล้วก็กดใจกดไลค์กดแชร์ให้กันและกันนะคะ
ค่ะ
อืมสำหรับ
ขอบพระ
ค่ะ
คืนนี้ก็ให้ทุกคนนะคะนอนหลับฝันดีนะคะคุณลีชูหลับหรือยัง
ค่ะ อือฮึ
อ่าหลับหรือยังน่ะ
น่าจะหลับไปแล้ว <chuckles>
ขอให้ขอให้หลับฝันดีนะคะสุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์หน้าเดี๋ยวนัดกันอีกทีในไลน์ในไลน์
ค่ะ
คุณ
แอดนะคะว่าจะมาอีกทีกันเมื่อไหร่โอ
ค่ะ
สาลี่คะ
เค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่สาลี่คะถ้ามีโอกาสได้ไปกรุงเทพจะแวะไปปทุมให้ทำคิ้วให้นะคะ
<chuckles> ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
คิ้วสวย
ผมให้ด้วยค่ะ
ค่ะๆ ค่ะๆ
อืม
ๆ ค่ะ
อืมสวยแน่นอนสวยแน่นอนไป
สวัสดีค่ะสวัสดี
อ่าพี่
ค่ะบ๊ายบายพักผ่อนกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเฟซบุ๊กของพี่สาลี่คืออะไรคะ
ชื่อสาลี่
เฟซบุ๊กสาลี่ค่ะสาลี่พรหมโชติค่ะ
รีผมโชติ
ภาษาไทย
จะได้ขอเข้าไปเป็นเพื่อน เพราะว่าในนี้น่ะ ถ้าถ้าเราออกจากจบคอร์สนี้ไปไม่ได้นะก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าอ่าแต่ละคนมี Facebook อะไรเนี่ยจะได้ติดตามขอเป็นเพื่อนเนาะขอบพระคุณ
อืม
นั่นไงไปคอม
ค่ะ
สาลี่ค่ะ
เมนต์น่ะไปคอมเมนต์อยู่ใต้ใต้ไลฟ์ที่โครงการในกลุ่มอ่ะ
ค่ะ
เราก็จะ
นั่นแหละมันจะมันจะโชว์ชื่อ
ค่ะ
Facebook แล้วก็ไปติดตามกันเลย
อืม อืมค่ะโอเค
เราจะเจอกันในวันไหนคะครู
อือฮึ
โอเคเนาะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายฝันดีนะคะทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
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 ค่ะ